นย์เพราะว่าเห็นว่ามีคุณป๊อปโทรหา ผมไม่แน่ใจที่ไหนนะจำไม่ได้ละแสนทองไหมครับ แสนทองวิทยาน่าจะนะผมจำไม่ได้ เขาจะถามว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย มันคืออะไรทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ อธิบายคร่าวๆก่อนละกัน เดี๋ยวมันจะมี นัดประชุมใหญ่อีกทีนึง จะมีซุปทุกพื้นที่เข้ามาช่วยพูด อีกทีนะครับว่า อุปกรณ์แต่ละอย่างคืออะไรหรือว่า มัน ทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เห็นเมาส์ผมไหม หันเนาะ
เห็นครับผม
ตัวแรกนะครับ power supply power supply เนี่ย
เรียน
มันจะทำหน้าที่ แปลงกระแสสลับเป็นกระแสตรงเพื่อจ่ายไฟเข้าสวิตช์8พอร์ต ก็คือตัวนี้
เงียบๆแล้วผมประชุมอยู่นะ
ทีเนี้ยศูนย์ไหนบ้างที่จะมี power supply ศูนย์ไหนที่มีสวิตช์8พอร์ต ผมว่าเฟส2นี่น่าจะมีทุกศูนย์นะ
มีครับมี
มีใช่ไหม
มัธยมปากกลางมีครับ
น่าจะมีทุกศูนย์ เพราะว่าเฟส2นี่ไม่น่าจะมีเน็ตของเขาเรียกว่าเน็ตของ USO อ่ะเน็ตของเราอะครับเน็ตของเครือข่าย USO เองอะ น่าจะใช้ของเขาเรียกว่าของ provider เนาะ 3BB 2 TOT อะไรอย่างเงี้ยครับ พวกเนี้ยมันจะมี power supply กับสวิตช์8พอร์ตคู่กันมาอยู่ละ ต่อไปอุปกรณ์ที่2นะครับสวิตช์8พอร์ตเนี่ยมันจะทำหน้าที่ ในศูนย์เนี่ยนะทำหน้าที่เชื่อม ONU ONU ก็คือเหมือนเราเตอร์บ้านเราเนี่ยครับ ONU กับ
ครับผม
สวิตช์48 พอร์ต
ครับ
ให้มัน เป็นตัวคล้ายๆเป็นตัวกลางเชื่อมกันอ่ะถ้าถามผมว่าทำไมเขาต้องมีตัวนี้ ผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าเขาดีไซน์มาเนาะ แล้วทำไมไม่เอา ONU ต่อเข้าสวิตช์48 พอร์ตเลย ผมว่าทุกคนน่าจะสงสัยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาดีไซน์มาเป็นอย่างนี้ ต่อไป ตัว ONU นะครับผมจะเรียกว่า ONU นะ หรือว่าบ้านเราก็คือเราเตอร์ มันจะมีหลายอย่าง อย่างถ้าคนใช้ 3BB อ่ะมันก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้หรืออาจจะเป็นสีดำ บางที่อาจจะใช้ TOT ก็จะเป็นกล่องสีขาว ZTE หรือ Fiber Home อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมว่าทุกๆเกือบทุกที่ในเนี้ยมันจะเป็นเหมือนรูปข้างล่างเนี่ยครับ ONU Lycom อันนี้จะเป็นของ True แล้วก็จะมีสวิตช์8 พอร์ตอีกแบบหนึ่งจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ การทำงานจะคล้ายๆกันกับอันข้างบนนี้ เหมือนตัวเนี้ยจะไม่มี power supply มาให้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าศูนย์ไหนมีบ้างครับ ตัวเขาเรียกว่า AR 129ไอตัวเนี้ยครับ เป็นสวิตช์8พอร์ตอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ผมประชุมนะ ผมปิดไมค์ผมถึงพูดได้
ต่อไปสวิตช์48 พอร์ต สวิตช์48 พอร์ตก็ทำหน้าที่เชื่อม
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เช็คนะ
network ในศูนย์ USO ในเครือข่าย USO เนาะ
เลย
โดยตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เชื่อมคอมพิวเตอร์ทีวีแลนกล้อง
เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เขา
ทุกอย่างครับให้มันเชื่อมกับอินเทอร์เน็ต
เขาไม่เป็นไร
โดยผ่านสวิตช์8พอร์ตมาหา ONU
ได้ครับ
ครับต่อไปตัว NVR NVR ก็คือตัวควบคุมกล้อง เอาไว้ backup กล้องดูกล้องย้อนหลังอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ของศูนย์ T3 USO Web จะมี 3 ตัว ของศูนย์ T2 จะมี 5 ตัวกล้องนะครับ
เหม็นนั่นเลยเปิดระบายก่อน
ต่อไปซาลาน
ปิดแอร์กันไหม
ตัวเนี้ยข้อมูลเชิงลึกอะผมไม่รู้แต่ผมรู้คร่าวๆมาแค่เขาเอาไว้เก็บข้อมูล log ข้อมูลของกสทชผมคาดว่าน่าจะเป็นความเร็วเน็ต เพราะว่าบางทีกสทชเขาจะรู้เองเลยว่าเน็ตของเราเนี่ย มันถึงหรือไม่ถึง มันผ่านหรือไม่ผ่าน 30/10เนี่ยครับมันผ่านไหมอะไรประมาณเนี้ยตัวสีขาวเนี่ยเขาเรียกว่า firewall เขาเอาไว้บล็อกข้อมูลไม่เหมาะสมนะครับ ของเน็ตแลนนะครับ มันไม่ได้บล็อก Wi-Fi ไอตัวเนี่ยมันจะชอบทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ IP มันจ่ายไม่สม่ำเสมอบางที
ไม่ล็อกแล้ว
บางทีคอมเครื่องนี้เล่นได้ คอมอีกเครื่องเล่นไม่ได้อะไรครับ เหมือนที่ศูนย์บ้านไร่เนาะที่เจอครับศูนย์บ้านไร่อะที่เจอมาครับ เราก็แก้ไขด้วยการ fix IP ไปเลย ให้มันไม่ต้องหา IP ตัวต่อไป SLA SLA เนี่ยคือตัวที่เช็ค speed test คือตัวเนี่ยผมเห็นข้อมูลละเขามีไฟล์ เช็ค speed test ทุกวันเลยเขาไล่เลยว่าศูนย์เนี่ยวันที่เนี่ยความเร็วเท่าไหร่ดาวน์โหลดเท่าไหร่อัพโหลดเท่าไหร่ เขาเห็นหมดเลยเพราะฉะนั้น ความเร็วอินเทอร์เน็ตนี่สำคัญมากเพราะมันมีค่าปรับด้วยแต่ผม คือศูนย์ข้างล่างเนี่ยผมไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแล้วเพราะมัน เป็นโซน C อะครับมันเป็นไม่ใช่พื้นที่ ห่างไกลเนาะมันเป็นในเมืองอ่ะมันก็เลยความเร็วมันน่าจะไม่ drop ต่ำกว่า 30/10 ตัวนี้คือ access point access point เนี่ยของ T3 จะเป็นอีกหน้าตาอีกอย่างหนึ่งก็ จะเป็นตัวสี่เหลี่ยม อยู่ในศูนย์ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นตัว outdoor อยู่นอกศูนย์2ตัว T3 นะแต่ T2 อ่ะจะเป็น indoor อย่างเงี้ย2ตัว outdoor อีก2ตัว
มีถ้า firewall กำลังมาติดอยู่แล้ว
กำลังมาติดวันเนี้ยกะ
เนี่ยตอนนี้ช่างเข้ามา
อ๋อโอเค
ไปสองแคว
สองแควอ๋อสองแควใกล้ๆกันเอา
ช่างกำลังมา
ครับ ต่อไปช่วงโควิด เนี่ยมันจะมีลิงก์ที่ผมส่ง ให้ใน เมื่อวานปะเมื่อวันก่อนนะครับ
ปิดประตูด้วยผมเปิดแอร์ไว้หน้าต่างรบกวนหนึ่งเนาะ
ไอ้ส่วนเนี่ย
ปิดให้สนิทครับ
มันเป็นส่วนที่ส่วนกลางเขาส่งมาเนาะเขาขอให้ทำทุกศูนย์ถึงแม้ว่าจะเป็น พื้นที่เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก็ตามนะครับขอให้ดำเนินการทุกศูนย์เนาะ ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นที่คุณป๊อปเคยพูดกับเจ้าหน้าที่เมื่อนานมาละ ผมว่าเจ้าที่เก่าอาจจะเคยเจออยู่ว่าวิธี จัดการ บริหารศูนย์ในช่วงนี้ทำยังไงคือผมจะอิงตามเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะครับให้ช่วยประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ของตัวเอง ว่าอยู่ในสีไหน ก็ดำเนินการตามที่คุณป๊อปเคยแจ้งเลยก็ได้ครับถ้าสีแดงก็คือ ปิดไปเลยงดบริการเจ้าที่ทำงานปกติ สีส้มก็คือ เข้าได้ไม่เกิน5 คน นั่งสลับอะไรกันอย่างเงี้ยอย่างที่เราจัดการกันนะครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
นั้นแต่ว่าศูนย์อะไรไม่เป็นโรงเรียนเนาะมันอาจจะต้องเขาได้บริการเราเขาต้องได้สอน
ครับ
กับเรื่องที่แจ้ง
ก็ถ้าจะอั้นก็ดูโรงเรียนก็ได้ครับ <laughs> โรงเรียนยังเปิดอยู่อีกก็
ตามโรงเรียนว่าเนาะ
ครับ เพราะว่าถ้ามันสีแดงแต่โรงเรียนมันก็ต้องปิดห้องอะเนาะมันก็
ยากครับ
ยากครับหมอ
ครับมันของผมโรงเรียนชุมชนชนะเวชกับโรงเรียนของมาตรการมันได้อยู่โรงเรียนได้
ครับ ก็เอาเจ้าหน้าที่ว่าครับ คือเจ้าหน้าที่เป็นตัวแทนเนาะตัวแทนบริษัทที่อยู่พื้นที่ของตัวเองครับ ก็มีอำนาจตัดสินใจในการดูแลศูนย์อะเอาแล้วแต่ประเมินครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงเนาะแต่ว่าก็แจ้งผมมาตัวนะครับเนาะว่า ตอนเนี้ยทำศูนย์น่ะอยู่ในมาตรการไหนอีกอะโอเคครับต่อไป speed test เนาะ speed test เนี่ย ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าศูนย์เฟส 2เนี่ยมันน่าจะไม่มีปัญหาเลย เรื่อง speed test ความเร็วผ่านไม่ผ่านเนี่ย speed test ที่ผ่านมันคือดาวน์โหลด 30 เนาะอัพโหลด 10 ใช้แอป test ก็คือใช้ speed test by OGA อย่างในรูปนะครับ เพราะว่าคุณป๊อปเขาบังคับให้ใช้ตัวนี้ แต่ถ้าใช้ตัวนี้แล้วมันไม่ผ่านจริงๆอ่ะ เราลองไปใช้ nPerf ได้เผื่อ nPerf มันผ่าน แล้วก็ใช้ nPerf แทนก็ได้นะ เราจะได้มีข้ออ้างว่าใน nPerf ผ่านทำไม speed OGA ไม่ผ่านอะไรเงี้ย แต่ตามหลักจริงๆแล้วคือคุณป๊อปเขาอยากได้ตัวนี้ เพราะว่ามันเช็คได้ว่ามันเกาะที่ไหนพื้นที่ไหนอะไรเงี้ยครับ อันนี้กรณีที่มัน test ยังไงก็ไม่ผ่าน เราลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับ ลองเลือกมาที่ใกล้ๆกับที่เราอยู่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิด test ยังไงก็ไม่ผ่านละทำทุกทางละเราก็ลองปิด ONU ดู 5-10 นาทีให้มันเย็น ให้มัน reset ระบบดูครับ แล้วก็เปิดใหม่ วิธีเนี้ยเป็นวิธีเขาเรียกว่าอะไรอะพวก provider เขาชอบแนะนำมาเนาะที่ปิดเปิด ONU อะครับ ให้มัน reboot ใหม่เดี๋ยวความเร็วมันจะขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอะแบบความเร็วมันแบบตกตกมากๆอะ2-3 วันละอย่างเงี้ยแจ้งผมได้ เดี๋ยวผมจะลองไปเช็คกับทางต้นทางดูว่ามันมีปัญหาที่ตรงไหน ประมาณเนี้ยครับ ส่วนใหญ่มันจะ Wi-Fi เนาะที่มันจะไม่ผ่านกันนะครับ มันจะได้29อะไรเงี้ย อันนี้ ศูนย์เฟส 2ไม่น่ามีมั้ง ก็คือถ้ามีครับ ถ้ามีที่เป็นเกี่ยวกับระบบอะครับแจ้งผมมาหน่อย แจ้งผมส่วนตัวมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้ list เป็นข้อมูลไว้ของผมครับบางทีศูนย์มันเยอะเนาะทั้งเฟส 1ทั้งเฟส 2ผมจำไม่ค่อยได้ว่าใครเคยแจ้งอะไรมาแล้วบ้าง ปัญหาเกี่ยวกับระบบในศูนย์นะครับ หลอดไฟ แอร์ น่าจะมีแค่นี้ไหม หลอดไฟแอร์ระบบไฟกับแอร์ครับศูนย์ที่ 3นะแต่ที่ 2นี่น่าจะเยอะหน่อย เอาเป็นว่าติดตรงไหนแจ้งผมมาก็ได้ครับ ส่วนตัวมา แล้วทีเนี้ยมันจะมีงานผมขอช่วยหน่อย เพราะว่า มันเป็นงานแก้ตั้งแต่สมัย ปีที่แล้วละ เอกสารทีมทำมาครบหมดแล้ว แต่ว่าทางกสช.บอกไม่ผ่าน ให้ทีมกลับมาแก้ แต่ทีมวิ่งเครียดทุกวันเลย ก็เลยอยาก
เด็กเรียนอยู่
ขอให้เจ้าที่ช่วยหน่อย คนละ5ไซส์ เดี๋ยววิธีทำนี่ผมจะอธิบายต่อไปนี้เลยนะครับ มันจะเป็น เดี๋ยวผมส่ง
<coughs> อย่างเงียบๆนะผมประชุมอยู่นะ ผมประชุมออนไลน์อยู่
คือบาง โรงเรียนก็จะได้6ไซส์เนาะ บางโรงเรียนก็จะได้แค่5ไซส์อะไรอย่างเงี้ยครับ วิธีทำมันก็คือ ขั้นแรกเนาะให้เราโหลดโปรแกรมเนี้ย Foxit PDF นะครับ มันเป็นตัวแคกเนาะ ให้โหลดไปไว้ในเครื่องเจ้าหน้าที่ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยลบก็ได้
เด็กเขาใช้อยู่
ผมว่าน่าจะติดตั้งกันเป็นนะศูนย์เฟส 2เนี่ย
ปล่อยเขาไปก่อน
เนี่ยครับพอ โหลดมาแล้วคลายซิปออกมาแล้วก็ติดตั้ง จะ Quick Start ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกที่ลงใหม่ก็ได้ ถ้า Quick Start ไปเลยมันจะลงไว้ตรงนี้ พอเราลงเสร็จแล้วเราก็ก๊อปแพ็กอะครับ ก๊อปตัวนี้
ของเงียบๆได้ไหมครับ ผมประชุมอยู่ครับ
มาลงใน ลงครับในตัวที่เราลงไว้ลากมาวางลากมาใส่เลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็กดเปิดเลย หรือทำตาม README นี้ก็ได้ครับ ทีนี้พอได้โปรแกรมแล้วนะครับ เรามาลงฟอนต์ ฟอนต์จะต้องลงไทยสารบรรณนะผมว่าหรือเครื่องทุกคนอาจจะมีอยู่แล้วด้วยฟอนต์เนี้ย ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องลงก็ได้ครับ วิธีลงฟอนต์ ไปที่ Control Panel แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างหน้านี้เนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น large นะครับแล้วก็ลงฟอนต์ อันที่โหลดมาก็ลากลงเลย โหลดมามันจะเป็น zip เนาะเราคลาย zip ออกมาแล้วเอาข้างในมาใส่ในนี้ อันนี้คือเตรียมโปรแกรมนะครับ งานหลักๆจริงๆก็คือ เนี่ยครับผมได้แยกหมดละว่าแต่ละศูนย์นะครับได้ไซส์ไหนไปบ้าง เหมือนของอันนี้เนาะมันสั้นเนาะจะได้6ไซส์ให้เราโหลด ลงมาในเครื่องเลย พอเราโหลดเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาประมาณ ประมาณนี้ครับ นี่เนาะสมมติว่าผมมี4ไซส์มันจะได้ประมาณนี้ออกมา เราเปิดเข้ามาข้างในแล้วเราลบไฟล์นี้ทิ้งไปเลยเราไม่ได้ใช้ไอ้ PDF ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือต้อง เขาเรียกว่าอะไร crop รูปอะครับ เนี่ย crop รูป crop เฉพาะวันที่นะครับ สมมติว่าวันที่อยู่ล่างอย่างเงี้ยเราก็ crop เฉพาะ วิธี crop นี่คือเปิด Windows 10 มันน่าจะทำได้ครับ เปิดตรงนี้มาแล้วกด Edit แล้วก็ crop วันที่ให้มันเป็นดูสี่เหลี่ยมสวยๆหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็ save เลย ทำอย่างเงี้ย ทุกรูปครับแล้วก็ทุกรูปที่อยู่ในเนี้ย บางอันมันจะมีวันที่อยู่ข้างบน บางอันจะมีวันที่อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยครับให้เรา crop ไปเลยก็ได้ให้วันที่มันหาย แต่ถ้าวันที่อยู่ข้างล่างให้ crop เฉพาะวันที่ เอาประมาณนี้ครับ ทุกรูป แล้ว พอ crop ทุกรูปหมดแล้วทีเนี้ย มันจะมี ที่ผมไฟล์ไปเขาเรียกว่าไฟล์ต้นแบบเนาะ ไฟล์ต้นแบบเนี่ยมันจะเป็น PDF เนี่ยครับ PDF หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ เราจะต้องมีโปรแกรม Foxit นี้เพื่อที่เราจะสามารถแก้ไขรูปตรงนี้ได้ รูปตรงเนี้ยมันจะได้ช่วยให้เรา จำด้วยครับว่าอุปกรณ์อันเนี้ยมันเรียกว่าอะไร เนี่ยอย่างตัวเนี้ยครับ UPS นี่ UPS ของตู้มันจะเป็นตัวเล็กเนาะของศูนย์จะเป็นตัวใหญ่ อันนี้ SN ของ UPS serial number ของ UPS เนาะ อันนี้ ONU ที่ผมสอนไปเมื่อกี้ ONU อันนี้ serial ของ ONU มันจะอยู่ ข้างหลัง อันนี้สวิตช์8พอร์ต อันนี้ serial ของสวิตช์8พอร์ต มันจะหรือว่ามันจะมีรูปอีกรูปที่จะเป็น สองอันข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ อันนี้ AP นี่ speed test เนี่ยครับ หน้าแรกที่เราต้องทำหน้าแรกก็คือ ดูว่าเราได้ site ไหนเนาะเสมือนว่าของผมเนี่ย ไปไหนละ เนี่ยครับ ของผมได้ site 1179 ให้เราโหลดไฟล์หมายเลข4นี้มาด้วยครับ มันเป็นไฟล์ชื่อ site กับดูรหัส อันนี้ เราก็หาเลยว่า1179เดี๋ยวฮะ รูปนี้ไม่เจอเอาลอง1132ก็ได้ครับ1132 ไซส์ใหม่แน่เลย ไม่เจอสักไซส์เว้ยผมลองไซส์ข้างในนี่ก็ได้ สมมติว่า1251เนาะเราก็เขียน พิมพ์ใส่ในนี้นะครับ U 2 N 1.1251 underscore ครับแล้วก็ก๊อปรหัสหมู่บ้านตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วครับหน้าหนึ่ง การที่เราจะพิมพ์ได้เนี่ยเราต้องมีโปรแกรม Foxit นี่นะครับไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นให้พิมพ์ขึ้นมา ต่อไปวิธีแก้รูป วิธีแก้รูปให้เราเลือกตรงที่ edit ครับแล้วก็ image annotation นี่เนาะ annotation นี่เนาะมันจะมีกรอบสีแดงขึ้นมา ให้เราดับเบิลคลิก ไปที่ setting แล้วก็ browse รูปที่เราตัดไว้อะครับ สมมติว่าเราตัดรูปนี้ไว้เราก็เลือกรูปนี้ ปรับองศา ให้รูปมันเป็นตรงอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็นี่คือเสร็จละหนึ่งช่อง แล้วมาช่องที่สอง เราก็เลือกรูปที่เราจะเอาตรงนี้ ปรับองศา รูปแนวนอนไม่ได้ อันนี้พังถ้ามันพังอย่างนี้เราลบแล้วลากใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็เบาใหม่ ปรับองศาประมาณนี้ครับ เรา ทำอย่างเงี้ย ไปจนหน้าสุดท้ายเลยครับ โดยที่เราดูชื่อว่าอุปกรณ์ เนี่ยเขาอยากได้รูปอะไร เรายิงตัวอย่างตามในไฟล์ต้นแบบนี้เลยก็ได้ครับเหมือนภาพรวมอุปกรณ์เนี่ยก็คือให้เห็น บริเวณเสาทั้งหมดกับตู้ทั้งหมดนะฮะรูปหน้าตู้ก็คือรูปอย่างเงี้ยครับ รูปหน้าตู้ก่อนทำกับหลังทำนี่เอาเป็นรูปเดียวกันเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหา รูปภายในตู้ด้วยอุปกรณ์ภายในตู้ด้วยครับเป็นรูปเดียวกันก็ได้ แล้วรูปทำความสะอาดเนี่ยคือ จะต้องมีรูปช่างกำลังเป่า อุปกรณ์ สองรูปเนาะก่อนกับหลัง เอาคนละมุมกันก็ได้ครับ อันเนี้ยรูป circuit breaker จะเป็นตัวอย่างนี้ที่อยู่ บนตู้เนาะคล้ายๆกับที่อยู่ในตู้เซิร์ฟเวอร์ของเราแหละครับ อันนี้จะเป็น ตรวจ bar ground เราต้องเห็นรูป bar ground ตรงนี้นะครับ ช่องเนี้ย แล้วก็มีคนจิ้ม
ยังมีเรียนออนไลน์
ส่วนตรงเนี้ยเอาไปจิ้มตรงไหนก็ได้ครับ
ประชุมออนไลน์
จะเป็นจิ้มที่ประตูก็ได้หรือจิ้มที่
ดีกว่านี้
ที่อื่นที่มันไม่ใช่ bar ground อะครับ รูปนี้เป็นรูปมิเตอร์ไฟฟ้า ส่วนรูปเนี้ยเป็นรูปวัดแรงดันกระแส มันจะมีตัวที่ เขาใช้วัดอะครับเป็นสี่เหลี่ยมจิ้มลงไปในเต้าอะเอารูปนั้นก็ได้ ขอให้โชว์ 220 โวลต์ อันนี้รูปข้างหน้า UPS เนาะอันนี้รูป SN นะครับ เดี๋ยวรูปพวกนี้ครับ ถ้าใครงงตรงไหนว่าช่องเนี้ยต้องใส่รูปประมาณไหนอะไรเงี้ยถามในกลุ่มได้เลยครับ
อันนี้
เดี๋ยวผมจะมาตอบ
หัวหน้าผม
แล้วก็มันจะมี
มันสับคนที่ผมโหดสับ
ทีมช่างที่ผมดึงเข้าเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาช่วย ตรวจดูเอกสารให้ด้วย ว่าถูกหรือผิดหรืออะไรยังไงเนี่ยครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือถ้าเกิดเปลี่ยนรูปถูกต้องทำเสร็จหมดแล้วเนี่ย อันนี้คือ1ไซส์ครับ บางโรงเรียนได้ทำ6บางโรงเรียนได้ทำ5นะ ผมไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างอ่ะผมหยิบ ใส่เข้าไป เนี่ยครับ ในไฟล์ที่ผมส่งเข้าไป ผมจะขอ ก่อนวัน พฤหัสหน้า พอจะได้กันไหมครับ
ได้ครับ
คือถ้าทำจริงๆอ่ะผมคิดว่า2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จในเนี้ยเพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้เวลานานมากยกเว้น ชุดแรก ใบแรกมันจะยากหน่อยมันจะงงว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอทำได้แล้วมันน่าจะง่ายขึ้นละ อันนี้ครับงานหลักๆที่ผมขอช่วย มีอะไรสงสัยตรงไหนไหมครับ
กับหัวหน้าอยู่ครับ
หรือว่าจะถามเรื่องอื่นก็ได้นะที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานเนี่ยครับสงสัยเรื่องไหนหรือเปล่า
คำ ครับถึงไม่กระตุกครับตอนนี้
ลองพูด